สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อตัวหลวมๆอีกตัวหนึ่งค่ะ ทีนี้ว่าเป็นเป็นลายที่ไม่ยากเนาะ เป็นลายที่ไม่ยาก และถักออกมาแล้วบุภาเห็นแล้วชอบใจค่ะ ชอบใจแล้วเผอิญว่ามีมีไหมสีนี้อยู่พอดี ทีนี้ลายนี้ค่ะ เป็นลายที่ง่ายๆ แต่เขาผสมระหว่าง เอ่อสองแบบเนาะ แบบพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง กับอีตัวตัวส่วนบนเนี่ยค่ะ ส่วนบน แล้วก็ทำเป็นสลับ พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง แล้วก็สลับวาง สลับวาง เป็นตาข่าย เป็นตาข่าย ชายยาวๆ แขนยาวๆเนาะ เป็นเสื้อลำลองที่ใส่แบบหลวมๆ โคร่งๆ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วบุภาเห็นแล้วก็ชอบใจ เอาไว้ใส่กับเสื้อผ้าตัวอื่น ก็ถักมาได้ส่วนส่วนบนนิดนึง แต่ทีนี้ว่าตรงคอนะคะ อาจจะไม่เหมือนของเขาซะทีเดียว เดี๋ยวพอบุภาถัก แบบสำเร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันค่ะ ทีนี้ลายลายนี้บุภาจะแปลงมานิดนึงนะคะ แปลงจากแบบมานิดนึง แต่ว่าเห็นแล้วเพื่อนจะเอาแบบนี้ก็ได้นะคะ เกิดว่าใครหาหาเจอหาไม่เจอแบบนะ ทีนี้เราก็มาถักตามใจเราก็ได้ค่ะ คนที่ถักเป็นแล้ว ส่วนคนที่ไม่เป็นคือบุภาไม่ได้มาสอนเข้าตัวนะ ทีนี้ว่าทำทำตัวอย่างให้ดู แล้วก็มาแนะนำนิดหน่อยค่ะ มาแนะนำนิดหน่อยนะ ตรงตาข่ายนะคะ เขาจะใช้สับหว่างกัน พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง โซ่สองเนี่ยค่ะ สับหว่างเป็นตาข่ายลงมา ส่วนตัวข้างบน พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เรียงกันไป กลับไปกลับมานะ ทีนี้มาดูที่ที่บุภาถักไว้แล้ว เริ่มต้นไว้หน่อยแล้วนะคะ บุภาจะถักเอ่อ อันนี้ถัก จะถักเป็นแผ่นอย่างเงี้ยค่ะ สองแผ่นมาประกบกัน สองแผ่นมาประกบกัน แล้วถึงจะมาต่อเป็นลายตาข่ายออก ทางแขนแล้วก็ทางตัว บุภาใช้โซ่ทั้งหมดเนี่ยค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโซ่นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโซ่ เพราะบุภาต้องการตัวใหญ่ ตัวหลวมๆ ใช้ไหมตานกกระยาง ไหมพรมเส้นเล็กตานกกระยาง มันจะเป็นม้วนเล็กนะคะ อันนี้ไหมนิ่มมาก ใช้ไหมอันนี้ แต่ว่าเสื้อตัวนี้ก็น่าจะหลายม้วนอยู่นะคะ ตรงที่พันหัวเข็มนะคะ บุภาใช้พันหัวเข็มสองครั้ง พันหัวเข็มสองครั้ง เดี๋ยวจะทำให้ดูหน่อยนึงนะคะ อันนี้ ทำมา ชิ้นชิ้นหน้าเนี่ยได้แล้ว ชิ้นหน้าตรงคอนี่ได้แล้ว ทำทำตรงคอ วัดเดี๋ยว เดี๋ยวเสื้อตัวนี้บุภาต้องมาเก็บคอนะคะ แต่ของฝรั่งอ่ะเขาเขาไม่มีเก็บ แต่บุภาจะมาเก็บ เก็บให้มันขอบคอสวย แต่ว่าเป็นแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวให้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 ตัวสำเร็จออกมาก่อนนะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกัน แต่ว่าแผ่นหลังเนี่ยค่ะ แผ่นหลังเราก็ถักอย่างนี้แหละ แต่แผ่นหลังเนี่ยเราจะจะล่นจะล่นหนึ่งแถวตรงตรงคอนะคะ ล่นตรงคอตรงคอลงด้านหลังมันก็พืดยาวเลยใช่ไหมคะ ถักยาวเลยตรงคอเนี่ยล่นมาแถวแถวบนเนี่ยแถวบน แล้วตรงหัวไหล่เราก็นี่มาชนกัน ท้องแขนเราก็มาชนกัน ท้องแขนนะคะ เนี่ยค่ะพอแขนอันเนี้ยได้ได้ตรงรักแร้แล้วแขนเราก็มาเกี่ยว อย่างนี้นะคะ มาชนกัน ก็จะเป็นแขนออกไปแล้วก็ไปถักเป็นโซ่ แล้วก็ถักเป็นโซ่ต่อออกมา ต่อออกมาตรงแขน ตรงแขนตรงนี้ค่ะเราก็นับจากข้างเข้ามาว่าเราจะเอาที่เท่าไหร่ มาเป็นตรงแขนนะคะเกี่ยวแล้วก็เอาชิ้นหน้าชิ้นหลังมามา มามาถักถักถักรวมกันนะมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นแขนออกไปใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นแขนออกไปเนี่ย นับเข้ามาตรงเนี้ย บุผาได้วงแขนแล้วตรงคอแล้วเอาสองแผ่นมาชนกันแผ่นหน้าแผ่นหลังมาชนกัน พอมาชนกันเสร็จแล้วเราค่อยถักเป็นเป็นตัว ตาข่ายลงมาส่วนแขนก็เป็นตาข่ายออกไปเป็นตาข่ายออกไปตรงนี้ก็จะชนกันเป็นสองด้าน สมมุติว่าอันนั้นเป็นเป็นแผ่น อีกฝั่งหนึ่งเป็นแผ่น เป็นแผ่นหลังนะคะ เนี่ยค่ะเรามาเกี่ยวตรงนี้แล้วเราก็ มาถักต่อถักตรงนี้นะให้มันเชื่อมกัน เชื่อมกันมันก็จะเป็นแขนแล้วใช่ไหมคะเนี่ยก็จะเป็นแขนออกไปแล้วเราก็ถักโซ่เพราะตัวนี้เสื้อตัวนี้มันจะเป็นหลวมๆถักโซ่ไปเป็นแขน ตอนนี้ของบุภาดูดูเหมือนตัวใหญ่นะเพราะบุภาต้องการตัวใหญ่ตัวตัวหลวมๆนะคะ ทีนี้ ลายที่เกล็ดตรงนี้ค่ะบุภาจะมาทำตัวอย่างให้ดูอันนี้กำลังถักแผ่นหลัง บุภาใช้ร้อยเจ็ดสิบโซ่คือใช้เยอะนะคะเพราะว่าต้องการตัวใหญ่แต่เพื่อนหลายคนเอาขนาดเล็กกว่านั้นก็ได้ค่ะ เข็มใช้เข็มเบอร์สามเข็มเบอร์สามนะคะ แล้วก็ ไหมพรมแจ้งแล้วนะไหมพรมเส้นเล็กอันนี้ถักมาได้รอบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการถักแผ่นหน้าแผ่นหลังมันกลับไปกลับมา พอขา เราเราทำหลักใช่ไหมคะขาไปเนี่ยมันสวยแต่พอกลับมามันจะเป็นด้านหลังแบบเนี้ย ไม่สวยบุภาก็เลยแก้แก้วิธีให้เป็นแบบนี้ ให้เป็นแนวแบบนี้เพื่อที่จะให้ให้ดูลายสวยนะอืมอันนี้ที่ที่แก้จากแบบเขา พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง คือขึ้น โซ่เนี่ยบุภาใช้ร้อยเจ็ดสิบโซ่แต่เพื่อนจะเอาน้อยกว่านั้นก็ได้ ใช้ร้อยเจ็ดสิบโซ่ ก็ปักลงในในโซ่แต่ทีละช่องทีละช่องอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้บุภาถักมาได้หน่อยหนึ่งแล้วนะมาต่อตรงนี้นะ ตอนนี้พันหัวเข็ม พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ เข็มใช้เบอร์สาม เนี่ยค่ะตัวนี้ที่ที่อาจจะทำ กำลังนั่งถักอยู่ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ เพื่อให้มันเป็นเกลียวสวยอืม มันก็จะเป็นเกลียวสวยนะอืม ตอนเข้าตัวเนี่ยค่ะก็อยู่ที่ว่าแบบเราจะเอาแบบไหนนะ ตรงคอนี่บุผาดูคอจะเป็นสี่เหลี่ยมแต่พอถักขอบคอมามันก็จะเป็นคอคอกลมค่ะคอกลม คือบุผาจะต้องแต่งแต่งคอนิดหนึ่ง นี่นะคะพันหัวเข็มสองครั้งดึงก็จะดึงแน่นนิดนึงนะเพื่อให้มันเป็นเกลียวสวยค่ะ นี่นะตามมือไปนะ คือลายจะเป็นลายไม่ยากเนาะแต่ว่าแบบของต่างประเทศเขาเขาทำแบบมาสวยค่ะ ทำแบบมาคือเขาจะรวมกันอะไรอย่างเงี้ย เอาแบบโน้นแบบนี้มาใส่ในเสื้อตัวเดียวกัน พอออกมาเป็นตัวเสื้อแล้วมันสวยค่ะ ใส่ พอดีวิกนี้ก็เอาเสื้อตัวที่เสร็จมาให้ดู <laughs> ได้สองตัว สีชมพูกับสีแดงนะคะแต่สีแดงใส่แล้วสวยมากชอบใจมาก แบบ ใส่สีรองเท้าแดงอีกต่างหาก พอดีชอบสีสีนะอืม ตรงมุมนี่นะคะตรงมุมนี่นะ นะคะมันจะมีหน่อยหนึ่งนี่นะจะมีหน่อยหนึ่ง อย่าทิ้งมันนะคะนี่นะเกี่ยวเพราะไม่งั้นมันจะไม่ตรงกัน ตรงนี้นะคะ พอมาพอชนรอบเสร็จแล้วเรากลับมาด้านนี้ด้านนี้ไอ้ที่ที่เป็นเป็นแนวนี่นะคะ เป็นแนวนี่นะ ใช้พันหัวเข็มนะคะ พันหัวเข็ม พันหัวเข็มแล้วก็ เกี่ยวเข้าไปเกี่ยวเข็มเข้าไปในช่องอย่างนี้นะคะในช่องนี้นะ ดึงมา นี่นะคะแล้วก็ดึง นี่นะ แล้วก็ย้อนนะคะ ทำอย่างนี้ อันนี้วิธีแก้เพราะเพราะถ้าเราถักกลับไปกลับมาค่ะมัน มัน ไม่สวยอะ่ะ <laughs> ผู้ผ่าดูแล้วมันมันไม่เรียบอะมันเป็นด้านหน้าด้านหลังอย่างเงี้ยค่ะนี่นะ นะคะ พันหัวเข็มนะพันหัวเข็ม ปักลงไปเนี่ยค่ะเกี่ยวสองช่อง เกี่ยวสองช่องแบบนี้นะ ดึงแล้วก็ดึง นี่นะ เดี๋ยวจะให้ดูทางด้านหลังเดี๋ยวถักไปได้หน่อยหนึ่งก่อน ไหมนกกระยางมันนิ่มค่ะนิ่มสวย ที่จริงบุผามีสีนี้อยู่ตัวหนึ่งพอดีสั่งไหมมา มาอีก ก็เลยไหมมันเหลือใช่ไหมก็สั่งมาต่อ มีตัวหนึ่งก็เป็นลายเหมือนตาข่ายอ่ะ ก็สวยดีก็เลยเออลายนี้ อันนี้ตัวหลวมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราใส่ลำลองไปเที่ยวไปโน่นไปนี่ได้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพอเสร็จออกมา มันอาจจะไม่ได้เป็นตามแบบเขาซะทีเดียวก็ได้อยู่ที่ไหมค่ะว่าจะพอหรือไม่พอ นี่นะเนี่ยเราก็ปัก ฝั่งนี้เห็นไหมคะนี่นะคะ มันก็จะเป็นคูขึ้นมา พอพอเราจะมาปักเป็นหลักเราก็มาปักตรงช่องอย่างนี้เป็นหลักนี่นะคะ ช่องนี้นี่ ปัก มันยาวเนาะ อันนี้ ผัดจะเริ่มจะเริ่มใบแล้วนะคะจะได้มามากับข้างอีกมุมหนึ่ง เนี่ยค่ะถักสองแผ่น แล้วเอามาชนกัน มาชนกันเป็นแผ่นแล้วค่อยถักเป็นตัวลงมา ถักไอตัวตัวที่เป็นตะข่ายค่ะตะข่าย ตะข่ายเราก็ใช้พันหัวเข็ม พันหัวเข็ม หนึ่งครั้งถ้าเกิดเราไอตัวนี้หนึ่งครั้งบุพาก็กะว่าจะเอาพันหัวเข็มสองครั้งให้มันเป็นเกลียวค่ะแล้วก็โซ่สองโซ่สอง ให้มันให้มันสวยเหมือนเป็นเกลียวเหมือนตัว ตัวนานาเนี่ยค่ะ อยู่ที่เราประยุกต์เอานะ แน่ลืมบางทีถักไปลืม ลืมพันหัวเข็ม ตรงเนี้ย เราจะเผลอไปแบบไม่พันหัวเข็มอย่างนี้ค่ะ นี่นะเกี่ยวไปเรื่อยๆ จะเอาตามแบบของบุภาหรือจะเอาทำเป็นหลักกลับไปกลับมาก็ได้นะคะแต่บุภาลองดูพอเป็นหลักกลับไปกลับมามันเป็นด้านหลังค่ะอีกข้างหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นเหมือนฝั่งเนี้ยบุภาว่ามัน มันไม่เรียบร้อย <laughs> ก็เลย หาวิธีแก้ แก้แบบนี้เป็นแนวถักออกมาแล้วก็เป็นสวยดีค่ะสวยดี พอดีวันนี้ธนาคารเขาหยุดค่ะก็เลยสบายหน่อยแล้วก็ เดี๋ยวเปิดมาก็แปดเก้าไปทำงานสองวัน แล้วก็หยุด ก็หยุดอีกสองวัน เดือนนี้จะวันหยุดเยอะหน่อยนะ ผลงานก็ไม่มี <laughs> โบนัสไม่รู้จะมีหรือเปล่า <laughs> ทำใจจะได้หรือเปล่า ก็เขาไม่ลดเงินเดือนก็ดีแล้วเนาะอืม นี่ค่ะดูตามมือไปก่อนนะ พอดีมันจะของบุปผาจะทำยาวนิดนึง เพราะว่าบุปผาต้องการแขนให้มันยาวนิดนึง ด้วยปิดแผลเป็นนะอืมปิดแผลเป็น แล้วก็เป็นคนตัวใหญ่ด้วยค่ะ แต่ทำตัวใหญ่มากอย่างเงี้ยเปลืองไหมนะ เปลืองไหม เปลืองไหมแบบไม่ใช่ธรรมดานะ เปลืองมากๆด้วยอืม ไหมนกกระยางก็จะแพงนิดนึงค่ะ ก็จะแพง ราคาถ้าเทียบกับไหมปกติแต่มันนิ่มมากเลยนะคะ นิ่ม ใส่สบาย ไหมพรมใส่ไม่ร้อนนะ หลายคนอาจจะอาจจะว่า เอ๊ะ มันร้อนหรือเปล่า หลายคนที่ถนัดไหม summer เขาก็จริงไหม summer มัน จะสวยกว่าไหมพรมค่ะ เวลาถัก แต่ว่าด้วย บุปผาเวลาถักมันน้อย ถ้าไหมถ้าถ้าเป็นไหม summer นี่กว่าจะได้กว่าจะ กว่าจะเป็นตัวนะ ก็น่าจะนาน มัน ด้วยบุปผาตัวใหญ่ค่ะ มันถักมันต้องใช้เวลา เวลาไม่พอ แต่ถ้าไหมพรมเนี่ยแป๊บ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 ด้วยเส้นใหญ่ ก็ได้ใส่แล้ว ก็สวยแบบไหมพรม <laughs> สวยแบบไหมพรม อืม เมื่อวานนี้ <laughs> ไปเซ็นทรัล ในในห้างที่ท็อปเขาอะค่ะ เจอลูกพลับเกาหลี ลูกสิบเก้าบาท เดิมทีมันมีขายข้างนอกลูกละสิบบาทนะ ก็เพิ่งเคยเจอลูกพลับเอ่อสมัยก่อนตอนบุปผาเป็นเด็กตอนทำงานแถวอยู่แถวเยาวราช มันแพงมากเลยนะ ยังยังจำได้ว่าเราตอนนั้นคืออยากกินมากอะ่ะ มันแพงมาก เราก็ไม่มีปัญญากินนะเงินเดือนน้อย ตอนนี้เหลือสิบบาท แต่ซื้อที่ ที่ท็อปอะลูกสิบเก้าบาท โห ขอบอกซื้อมายี่สิบลูก มันอร่อยมาก ใส่ตู้เย็นเย็นๆ มันหนืดๆนะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวหมด เดี๋ยวจะไปซื้อไป <laughs> ไม่รู้จะเหลืออยู่หรือเปล่า คือถ้าลูกละสิบเก้าบาท ซื้อกินเลยค่ะ มันมันถูกอะ ชมพู่บ้านเรา โลเจ็ดสิบบาทนะ ลูกพลับจากเกาหลี ลูกสิบเก้าบาท แล้วมันลูกพลับมันกินได้หมดนะ มันกินได้หมด อืม ก็เลยบอก โอ้ย ของถูกแล้วดีนี่เราชอบ ไม่กลัวเบาหวานขึ้นเลยอะ เดี๋ยวคุณหมอจะต้อง ว่าแน่ๆ ทำไมน้ำตาล แต่มันไม่หวานมากนะ มันอร่อยมากเลยอะ ปอกกินทีสามสี่ลูก ก็นี่หมด ซื้อมาเมื่อวาน หมดไปเกือบสิบลูกแล้ว <laughs> อร่อยอร่อยแนะนำ ตอนนี้ถ้าใครไปที่ท็อปนะซื้อเลยค่ะ ลูกพับลูกพับลูกสิบเก้าบาทอืม เลือกลูกแข็งๆหน่อยเผื่อมันสุกแต่ลูกสุกมันก็อร่อยนะ สุก ถ้าลูกสุกเราก็ใส่ช่องฟรีซไงอืมใส่ช่องฟรีซมันก็หนืดๆเหมือนไอศครีมค่ะ มันก็อร่อย ตอนที่ไปเกาหลี บุพาซื้อลูกพับแห้งหลายพันนะหลายพัน แพง ดูตามมือไปนะคะพอดีมันยาวคลิปไม่ได้ตัดต่อค่ะ เดี๋ยวจะหมุนกลับมาอีกทีหนึ่งเป็นตัวหลัก คือมันจะมีสองรอบแค่นั้นแหละ ได้เห็น นะคะ เดี๋ยวพอตอนตอนตอนกลับ ตอนไอ้เนี่ยค่ะครบรอบ จะได้ ปักถูกว่าปักตรงไหนปักหลักค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟัง มันมีถ้าเราซื้อของตามตามห้างที่ใครที่จะไปลดหย่อนภาษีมันได้สามหมื่นนะคะที่เราซื้อของใช้ใน ชีวิตประจำวันในอะไรเนี้ยใบกำกับภาษีอะ ซื้อของของของขวัญให้คนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยค่ะไปลดหย่อนภาษีได้นะสามหมื่นนะ อืมสามหมื่นแต่ไม่ใช่ว่าเราได้เงินสามหมื่นคืนนะ <laughs> เอาไปนำไปลดหย่อนค่ะนำไปลดหย่อน ของบุพา ปีที่ผ่านมาเจอภาษีเกือบสองแสนโอ้จุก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  จ่ายภาษี จุกเลย เพราะว่าลดหย่อนเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ก็ พวกกองทุน มันก็ยาวเนาะ จะเกษียณแล้วก็ไม่ได้ซื้อ เอ่อประกันบำนาญก็อายุครบแล้วทำไม่ได้แล้ว คือเขาเริ่มคืนบำนาญมาแล้ว ก็ได้ประกันชีวิตซื้อตั้งเยอะตั้งแยะ คือลดหย่อนได้แค่แสนเดียว ดอกเบี้ยบ้านก็หนี้เราเหลือน้อยก็ดอกเบี้ยบ้านก็เหลืออยู่นิดนึงอืมประมาณ ก็เลยได้ลดหย่อนน้อยเจอภาษีแบบโอ้โหตายตายตาย คือทำงานเจอแต่ภาษี เหนื่อย ถ้าไม่เสียภาษีนี่ก็จะดี <laughs> หรือลดให้เราหน่อย ที่จริงเงินเดือนไม่ได้เยอะนะคะเงินเดือนไม่ได้เยอะนะแต่ว่าเขาหัก ของบุพาอยู่ในฐานภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะเงินเราทำมาหาได้เท่าไหร่เป็นภาษี ผ่อนบ้านได้เป็น ทีละเดือนอ่ะผ่อนได้ผ่อนบ้านราคาหลายล้านได้อ่ะตัวดอกตัวภาษีมันอ่ะแต่ละเดือนอ่ะ หลายคนที่เด็กๆนะบอกว่า ภาษีเขาภาษีเขาอะไรเงี้ยน่ะน้องยังไม่ทำงานแล้วน้องมีภาษีด้วย อ๋อภาษีมูลค่าเพิ่มกินอยู่ เวลาไปซื้อของกินของใช้ มันบวกในที่เราซื้อของ ซื้อของห้าง ถ้าน้องกินข้าวแกงข้างทางก็ ถ้าว่าไม่ได้เสียโดยตรงเนาะ อืม แต่พวกป้าๆนี่เสียหนักนะจ๊ะ อืม ไม่ได้ไปอ้างนะ ภาษีกู ภาษีกู อืม เล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ คือคนทำงานเงินเดือนไม่ได้ไม่ได้เยอะนะคะ ทั่วประเทศนะ ที่เงินเดือนที่ถูกหักภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ แต่ว่าถ้าหลายคนที่มาทำงานเข้ามาสู่ระบบของเป็นลูกจ้างเนี่ยค่ะ มันก็จะ เก็บภาษีได้เยอะนะ เก็บภาษีได้เยอะ แต่บ้านเราส่วนใหญ่ก็ก็ต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็ไม่ได้เข้าสู่ระบบ ที่เป็นลูกจ้าง ก็คือทำ บ้านเรานี่จะทำ เหมือนกิจการส่วนตัวเยอะ มันก็ไม่ได้เข้าสู่ระบบ พวกนี้นะ ขายของอะไรอย่างเงี้ย ขายอาหารอะไรอย่างงี้ ขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เราขายเองอะค่ะ เป็นเจ้านายเองอะอืม ส่วนใหญ่ก็ของบริษัทเขาก็เสียภาษีไม่เยอะนะ เขาทำขาดทุน <laughs> ทำงบขาดทุน เพื่อเสียภาษีน้อย ยอดขายนะเป็นสามสี่ร้อยล้าน เสียภาษีหลักแสน มากกว่าบุพานหน่อยนึงอืม เขาก็ อย่างว่าแหละประเทศไทย นะ มันถึงไม่ได้เหมือนต่างประเทศไง และไม่ต้องมาโวยวายนะ ว่าทำไมไม่เหมือนต่างประเทศ ก็คุณเสียภาษีน้อย ก็ไปพัฒนาได้น้อย ฟังไปก่อนนะคะ <laughs> อันนี้จิ้ม แต่ไปดูคลิปของต่างประเทศเขาสอนดีนะเขาสอนละเอียดนะ บุภาก็ต้องขออภัยนะ บุภาสอนไม่ไม่ได้ละเอียดหรอกค่ะ อืม ก็เอาเป็นว่าถ้ามาดูของบุภาก็มาดูว่าตัวอย่างในการทำลายแล้วกันนะ อืม ลายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเสื้อแบบนี้ ลายแบบนี้ ทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ง่ายขึ้นนะ มาดูจะได้ง่ายขึ้น บุภาก็ไปดูของต่างประเทศเขาเหมือนกัน เวลาบางอันก็ทำไม่เป็นหรอก ก็ไปดู แต่เราก็เลือกลายที่ ง่ายๆของเราค่ะ ทำออกมาใส่มันก็สวย มีเป็น สิบกว่าตัวจะยี่สิบตัวเลยนะคะ ตรงนี้นะ ตรงเนี้ยค่ะที่ เนี่ย ตรงมุมมันเนี่ย ตรงมุมมันนี่นะ เพราะมันจะไม่เท่ากันตรงมุมนี่แหละนี่นะคะ แล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้นิดนึง ไม่งั้นมันก็จะหายไปหายไปมันจะไม่ตรงนี่นะคะ อ่าแล้วก็กลับด้านเห็นไหมคะสวยไหม นะคะ พอมาตรงนี้ โซ่สี่ ที่เราโซ่สี่เพราะว่าเราพันหัวเข็มสองครั้งนี่นะคะ พันหัวเข็มปักลง ตามช่องนี้ นะคะที่ที่ทำให้ดูนี่นะคะเนี่ยค่ะ ปักลงทีละอัน นี่นะพันหัวเข็มสองครั้ง กลับไปกลับมา ถ้าใครที่เอาแขนสั้นกว่านี้นะคะแขนสั้นตัวเล็กๆกว่านี้ก็ได้นะ ลองลองวัดกับตัวเองดูอันนี้บุพัดถักใหญ่ไปถ้ารีดมันก็จะใหญ่กว่านี้อีกนะคะเนี่ย ถ้ารีดก็จะโคร่งเลยอ่ะอันนี้ทำตัวหลวมๆเลย นี่นะคะเนี่ยค่ะปัก นี่นะ เนี่ย จะทำแบบของบุผาก็ได้นะคะหรือจะทำตามแบบของเขาก็ได้ อันนี้วิธีแก้ เพราะว่ามันเป็นถักสองแผ่นกลับไปกลับมาถ้าไม่งั้นมันจะอีก อีกด้านหนึ่งเป็นแบบนี้อีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบนี้บุผาว่ามันไม่สวยไง ก็เลยเอามาทำแบบนี้ ถักสองชิ้นมาชนกันเนี่ยค่ะแล้วก็มาถักต่อ ไหมใช้ไหมนี้นะคะ แพงหน่อยแต่ว่าสวย แพงหน่อยแต่ว่าโอเคอยู่ นะคะ น่ารักอะ่ะ เป็นเสื้อที่แบบนะ ดูหลวมๆน่ารักดี ใส่กับกางเกงขาวกระโปรงขาวอะไรก็ได้เนี่ยอืม หรือจะใส่ใส่ แต่แนะนำใส่ซับในต้องสีขาวนะ มันถึงจะขึ้นมันถึงจะขึ้นนะ เนี่ยค่ะหลวมๆใส่สบายๆ เหมือนอ่าชายเขาจะแหวกนะ ชายเขาจะแหวกข้างนะคะเนี่ย เนี่ยเหมือนที่เขาไอ้นี่ขึ้นไปเหมือนชายเขาจะแหวกข้างบุผาว่าก็จะแหวกข้างสูงหน่อย แหวกข้างสูงหน่อย ให้ดูตัวใหญ่ๆเหมือนเสื้อเหมือนอะไรเดีย เหมือนเสื้อทางทางใต้ที่เป็นผ้านิ่มๆอ่ะ ก็อาจจะผูกคอนิดนึงเดี๋ยวดูก่อนว่าว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ นะคะลองทำกันดูนะลายง่ายๆลายง่ายๆผสมผสาน จะเอาตัวอย่าง เหมือนของบุผาก็ได้หรือจะเอาตามของเขาก็ได้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ